สวัสดีนะจ๊ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ เบิ่งฝนน่ะตก แต่ว่าเอื้อยนั่งอยู่ข้างนอกอยู่ นี่ค่ะ กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วอันนี้ก็อาหารหวาน ล้างปาก ล้างคาวเนาะ มาค่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตกับอันผลไม้ ฝนลงน้อยๆ แต่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ เบิ่งเอื้อยสินั่งอยู่จักหน่อยก็ ฟ้าก็ฮ้องครึมๆ อยู่ กดหรือยังนี่ เออ จ้า มา กินโยเกิร์ต หน้าสวนหลังบ้าน ฝนก็ตกพรำๆ หน่อยนึง ได้บรรยากาศค่ะ สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน หอมปากแซ่บๆ หันก็อย่าเพิ่งลงแฮง มากินโยเกิร์ตแล้วก่อนแม่เฮ้ย คลิปนี้ก็บอกว่าเสนอ หน้าสวนหลังบ้านกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน กินโยเกิร์ตกับฝนตกค่ะ ให้บรรยากาศดีขนาดเลย ม่วน เสียงฟ้าฮ้อง ตกเจ้าเขาว่ามันเนี่ย เอ้า ตกแฮงแล้วค่ะบัดนี้ก็เก็บเก้าอี้เก็บแต่เข้าเฮือนบ่ค่ะนะบัดนี้ โยเกิร์ตก็หมดแล้วค่ะ แซ่บ มันก็พ่อแม่พี่น้องมีความสุข เพราะว่าฝนตกแฮงละ เริ่มละ เอื้อยน่ะเก็บของเข้าเฮือนก่อนเด้อ เบิ่งแป๊บนึง ฝนตกหำแล้ว เอาค่ะ ฝนตกหำแล้ว บัดนี้ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ อันกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้า สไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ ฝนตกลงอันแฮงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ